อร่อยมากๆ หอมมันจะหอมๆนะ อร่อยดี ถั่วแดงก็อร่อย สวยๆ แป้งมันจะเป็นหนึบๆอ่ะ ไม่รู้มันเป็นขนมของ ญี่ปุ่นหรือเปล่า มันเป็นขนมของญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นขนมไทยหรือขนมญี่ปุ่น ชื่อไดฟูกุอ่ะ เหมือนขนมญี่ปุ่นเลย เหมือนขนมญี่ปุ่นเลย ไดฟูกุสี่รสค่ะ น่ากินมากๆเลย สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เราได้ขนมอะไรมาเอ่ย
สีสันแปลกตาดีค่ะ ชื่อขนมไดฟูกุนะคะขนมไดฟูกุชื่อคล้ายๆญี่ปุ่นเนาะ เดี๋ยวมาดูข้างในนะคะว่าจะเป็นยังไง แกะเลย
แทรมแทรมแกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีอยู่ด้วยกันสี่รสนะคะ ดูก่อน <laughs> มีงาดำ ถั่วเหลือง ถั่วแดง ชาเขียว
หน้าตาก็จะคล้ายๆขนมเปี๊ยะนะคะ แต่มีสีสันที่สดใสดีค่ะ ดูสิคะ มีสีชมพู สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันเลย
เอารสไหนก่อนดี รสไหนอร่อยสุด <coughs> อยากกินชาเขียวอะเนาะเดี๋ยวดู หนุบหนุบอร่อยมาก หนุบหนุบอร่อยมาก อีกอย่างที่อยากกินคือ เอาถั่วแดงบ้างเด้อ ถั่วแดงบ้างนะคะ ถั่วแดงนะคะ เยิ้มเยิ้มอร่อย ต่อไป กินอย่างละคำ <laughs> ต่อไป จะเป็นงาดำ ต้องอร่อยแน่ๆเลย หอม หอม อร่อยสุด อร่อยสุดแม่ใหญ่ว่าเป็นชาเขียวค่ะ เพราะว่ามันเป็นรสที่แม่ใหญ่โปรด ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออะไรก็ตามจะชอบชาเขียว ชาเขียวก็จะประมาณนี้นะ กินอย่างละคำ <laughs> จงเอาไว้กินรอบหน้า เดี๋ยวคนอื่นยังไม่ได้กินไม่ใช่ไรหรอก ถั่วเหลืองค่ะ หนุบหนุบเหมือนกัน สรุปว่าอร่อยทุกรสเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ไปกินต่อแล้วนะ